เอาดิเอาดิ ก็คิดว่าโดย โดยประสบการณ์การทำงานเรื่องการท่องเที่ยวผมคิดว่า ซับไพรม์ของอเมริกาของ โรคซาร์โรคไข้หวัดนกอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นวิกฤตที่เราเราผ่านมาได้ ไม่ผ่อนปลนนโยบายต่างๆเราก็คงล้มไปแล้ว แต่นโยบายตอนนี้มันก็เริ่มผ่อนผ่อนผ่อนมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ที่ผมเนี่ยจะขออาสา มาแก้ไขปัญหานะครับของเมืองพัทยาซึ่งไม่เฉพาะเรื่องเศรษฐกิจหรอก ก็ได้ทำงานร่วมกันในการผลักดันให้เมืองพัทยาเนี่ย ที่ส่วนกลางในการที่จะประสานระดับจังหวัดนะครับ ก็ก็ จะมีกลุ่มสำหรับคนไทยกับกลุ่ม นักท่องเที่ยวต่างชาติซึ่งซึ่งผมก็ได้คลุกคลีกับกลุ่มสถานบาร์เบียร์อยู่ผมมีพื้นที่อยู่ปากซอยแปดอยู่แล้วนะครับก็ได้รับผลกระทบหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรีบดำเนินการในการผลักดันนักท่องเที่ยวมาก่อน นะครับทำอย่างไรให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาผมมองว่า กลางปีนี้อาจจะไม่ทัน แต่ปลายปีนี้ผมเชื่อว่าถ้านโยบายของรัฐเนี่ย ปลดหลายๆเรื่องแล้วก็โควิดเนี่ยเป็นโรคประจำถิ่น ตลาดมันมีรออยู่แล้วฮะตลาดอินเดีย ตลาด ระยะใกล้เนี่ยมันมีอยู่ ตลาดระยะไกลเราต้องรอ winter คือ high season คือในโซนนิ่งเนี่ยมันต้องขยายกรอบเวลาในเรื่องของ เอ่อเวลาในการเปิดปิดสถานบริการ นะครับผมเข้าใจในปัญหาทั้งหมดเพราะผมอยู่กับเรื่องนี้มานาน กฎหมายของเมืองพัทยาเองได้แล้วเพราะบริบทของเรามันจะไม่ใช่เทศบาลหนองปลือ ที่กันมากขึ้น มันไม่จำเป็นจะต้องมาแปดโมงเช้า มันอาจจะดึกๆก็นั่งเฝ้าคริปโตไอ้ฉันอยากกินนี่ฉันอยากจะไป เอ่อที่ผมคุยกับบริษัทใหญ่ๆการ work from home เนี่ยบริษัทก็เติบโตเติบโตดีนะครับไม่ใช่ว่าไปทำงานมากขึ้น คนรุ่นใหม่เกรดแรก ทำงานเที่ยวกินวันหนึ่งเขาอาจจะทำแค่สามชั่วโมงไปเที่ยวอีกสี่ชั่วโมง นี่คือองค์ประกอบที่ที่เราต้องคิดทั้งหมด แต่ระยะสั้นผมพูดระยะสั้นก่อน ถ้ามีโอกาสนะครับก็ต้องผลักดันให้มันสู่สภาพ เอาเอาระยะสั้นนะครับครับมีของพี่ลิซ่าไหมครับ
ที่ทวนมาเนี่ยนะคะ
ครับ
คือข้อแรกเลยที่เราต้องต้องการให้แก้ไขให้ผู้ประกอบการแบบ เรื่องนี้ต้องหยิบยกมาประเด็นประเด็นหลักเลยค่ะเรื่อง
อืม
อ่าต้องเป็นอยากให้เมืองพัทยาเป็นตัวกลาง
อืม
อ่า ระหว่างผู้ประกอบการทุ่มกันแน่ทุกวันเนี่ยจะต้องมีคนถามในกลุ่มไลน์ว่าสรุปแล้วปิดปิดได้กี่ทุ่มคะปิดกี่ทุ่มห้าทุ่มหรือเที่ยงคืนอยู่เนี้ยทุกวันค่ะ
อืมอืมอืม
ซึ่ง ตำรวจคนที่ถูกถูกถูกกระทำ
เดือดร้อน ครับ
ค่ะ เข้าใจว่าคุณใช้กฎหมายแต่บางครั้งอะคุณต้อง ต้องเข้าใจถึง
คือมันไม่มีใครเป็นตัวเชื่อมระหว่างเรากับราชการ เช่น ชาวพับที่ถูกหลอก
อืม
ใช่
เช่นไอตัวมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
มันมันมีหลายข้อที่แบบว่า เอ่อถ้าเรามีปัญหาเนี้ยเมืองจะต้องเปิด ลงทะเบียน
แจ้งความพาผู้ประกอบการไปทำเอง
ตั้งแต่พูดสิบสี่วันเท่านั้นเองเสาร์อาทิตย์ต่ออาทิตย์หนึ่งเสาร์อาทิตย์ต่ออาทิตย์หนึ่ง
ผมผมลืมบอกไปในนโยบายผมหนึ่งแหละ
บินเองค่ะ
ใช่
ถ้าถ้าฟังผมผมก็จะพูดไปแล้วล่ะเรื่องนี้ว่า